ด่วนตอนนี้ GoldenSpatula Set สิบห้า K.O. Coliseum เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้ว มีของรางวัลมากมาย ทั้ง Little Legends กรอบโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์ และอื่นๆอีกเพียบ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมรวมพล เพียงเชิญเพื่อนเข้าร่วมทีมก็รับรางวัลไปด้วยกันเลย เพิ่มเติมคือยังได้รับสิทธิ์จับรางวัลฟรีลุ้นรับบ้านเหมียวหรรษาอีกด้วย พลาดไม่ได้แล้ว รีบมาลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนวันที่ แปด สิงหาคมนี้นะครับ นอกจากนี้ในเว็บไซต์เนี่ยยังมีข้อมูลของ Unit ห้า Gold และคุณสมบัติให้ดูอีกด้วย เช่น Twisted Fate ในเซตนี้เขาเป็น Rogue กัปตันและ The Crew มาพร้อม skill ห้าสิบสอง Card Calamity ซึ่งมี passive ที่การโจมตีเนี่ยจะชิ่งไปมาระหว่างศัตรูหลายตัวได้ด้วย และเมื่อเปิดใช้งานเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูหลายตัว และระเบิดเครื่องหมายบนตัวพวกเขา และคุณสมบัติ Rogue กัปตันที่มีโดย Twisted Fate เพียงคนเดียว ซึ่ง Twisted Fate เนี่ยสามารถอัปเกรดเรือเหาะของ The Crew ได้ แล้วก็สามารถให้รางวัลเราได้ด้วย และ comp The Crew เป็น comp reroll ประจำ K.O. Coliseum ที่เมื่อแชมเปี้ยนแต่ละตัว สาม ดาวแล้วเนี่ยจะปลดโบนัสเพิ่มเติมตามลำดับขั้นด้วย ที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่ยังเป็นเพียงแค่น้ำจิ้ม ใครสนใจสามารถอ่านเองได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะ อย่าลืมมาลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วมาเล่นด้วยกันได้ใน GoldenSpatula K.O. Coliseum